สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า นะคะ ก็มาพบกันในวิชาประวัติศาสตร์ ใบงานวิชาประวัติศาสตร์ของเรายังอยู่ในเรื่องของประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะคะ ก็คือให้นักเรียนเลือกหลักฐานทางประวัติศาสตร์ให้ถูกต้อง เป็นการทบทวนนะคะ สิ่งที่ได้เราได้ทำไปแล้วในสัปดาห์ก่อนๆ คุณครูก็จะมีประเภทของหลักฐานมาให้อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมด้านบนนะคะ มีทั้งหลักฐานที่ประเภทโบราณวัตถุโบราณสถาน หลักฐานประเภทเครื่องมือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน หลักฐานที่เป็นรูปถ่าย หลักฐานที่เป็นสถานที่ หลักฐานที่เป็นตัวอักษร หลักฐานที่เป็นเรื่องเล่าหรือตำนานแบบนี้นะคะ นักเรียนก็อ่านโจทย์ดีๆนะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง เจดีย์วัดสามปลื้ม จัดอยู่ในเป็นหลักฐานประเภทอะไรคะนักเรียน เป็นโบราณสถานแบบนี้นักเรียนก็นำมาเขียนให้ถูกต้อง แบบฝึกนะคะ หรือว่าใบงานของเราจะมีทั้งหมดอยู่ สิบ ข้อ นักเรียนก็ลองอ่านแล้วก็วิเคราะห์ดูว่าอย่างตำนานเกี่ยวกับการสร้างวัดพนัญเชิง ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตำนาน นักเรียนก็ต้องมาดูแล้ว ถ้าตำนานจะต้องเป็นหลักฐานประเภทอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ก็คือหลักฐานที่เป็นเรื่องเล่าหรือตำนาน นักเรียนก็เขียนไปตรงที่คุณครูมีเส้นให้นะคะ ทำให้ครบ สิบ ข้อและเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยค่ะ